สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม ตอนนี้นะครับเว็บไซต์ของเราก็มีการปรับโฉมใหม่นะครับ มีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายนะครับผมก็นอกจากเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันแล้วเนี่ยก็จะมี ในส่วนของที่เด็ดต่างๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องของสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกครึ่งหลัง แล้วก็มีเรื่องของลูกเตะมุมด้วยนะครับผมแล้วก็เนี่ยจะมี ที่เด็ดจากเซียนดังๆอีกมากมายนะครับ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องของเราก็จะมาพูดถึงฟุตบอลที่แข่งกันในวันนี้นะครับ ก็ หลักๆจะเน้นที่ทั่วยุโรปนะครับ ก็จะมีแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกครับ แล้วก็ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์รอบคัดเลือกเหมือนกัน วันนี้นะครับจัดมา 2 คู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของมาโมจะเปิดบ้านเจอกับซากิลิสนะครับ เกมนัดแรกที่เจอมาผลปรากฏว่าเป็นซากิลิสที่เปิดบ้านเอาชนะมา 1-0 ก็ถือว่าพลิกล็อกเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆเรื่องของ ประสบการณ์ชื่อชั้นทีมเนี่ยต้องบอกว่ามาโมดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้โอกาสจะเปิดกว้างสำหรับมาโมเพราะว่าจะได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งผลในช่วงหลังก็ค่อนข้างดูดี นะครับชนะมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ ยิงได้เยอะด้วยนะครับส่วนซากิลิสก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากทุกรายการก็ไม่แพ้ใครมา7เกมติดแล้วแล้วก็ชนะไป6เกมก็ผลงานค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าการไปเยือนมาโม่ที่สวีเดนอาจจะไม่ง่ายเพราะว่าวันนี้เจ้าถิ่นน่าจะเน้นหนักเพื่อที่จะเอาคืนให้ได้นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมาโม่น่าจะแก้ตัวได้นะครับด้วยความเหนือกว่าในทุกๆด้าน แล้วก็การเล่นในบ้านของตัวเองด้วยผมคิดว่าวันนี้ราคาอาจจะเปิดมาแพงแต่คิดว่าวันนี้น่าจะทุ่มสุดตัวครับเชื่อว่าวันนี้มาโม่ชนะได้แล้วก็น่าจะชนะเกินราคาที่เปิดมาด้วยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่โอลิมเปียกอสนะครับจะเปิดบ้านเจอกับมาคาบี้ไฮฟานะครับใน แชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันรอบคัดเลือกรอบ2นะครับเกมนัดแรกนะครับก็บ้านของมาคาบี้นะครับจบที่ 1-1 นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีมนะเพราะว่าสกอร์เสมอกันอยู่แต่ว่าเกมนี้โอลิมเปียกอสจะได้เปรียบครับกับการได้กลับมาเล่นในบ้าน คล้ายๆกับคู่เมื่อกี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆปอนต่อปอนด์ประสบการณ์ในยุโรปโอลิมเปียกอสมีมากกว่าแล้วก็นักเตะดังๆก็ถือว่ามีมากกว่าแข็งแกร่งกว่านะครับ วันนี้คิดว่า ผลแพ้ชนะน่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าโอกาสชนะของเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสมีสูงกว่าด้วยเรื่องความเก่าเกมต่างๆนานานะก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยราคาที่เปิดมาก็ถือว่าลุ้นได้นะขอแค่ชนะก็ได้เฮแล้วนะครับที่เลท 0.75 ผมยังมองว่าวันนี้โอลิมเปียกอสน่าเชียร์มากกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกเชียร์นะครับก็จะมี เป็น2ทีมต่อเลยนะครับก็จะเป็นมาโม่ใน สวีเดน แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นโอลิมเปียกอสจากกรีซนะครับผมอันนี้ก็เป็น 2 คู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ ก่อนจากนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ของเรานะครับ SK Ball มีการปรับโฉมใหม่ มีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายนะทั้งเรื่องของทัศนะต่างๆ สกอร์สูงต่ำทีเด็ดลูกเตะมุม แล้วก็ บทวิเคราะห์จากเซียนดังๆมากมายนะครับผมก็ถ้าสนใจก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ